คนหนูมีความลับจะมาบอกแต่ว่าหนูไม่กินเนื้อแล้วนะหนูไม่กินเนื้อแล้วนะแบบ ช่วงนี้อาจจะแบบช่วงนี้แบบ หลายคนไม่เชื่อ <coughs> หลายคนไม่เชื่อหนูแม้กระทั่งแม่หนูเองคือตอนนั้นน่ะหนูแบบอุ๊ยหนูพูดถึงเกี่ยวกับแบบอัลกอริทึมให้ทุกคนพูดมาแบบให้ทุกคนฟังแบบประมาณหลายรอบแล้วว่าสงสัยหนูจะสนใจในเทคโนโลยีแต่ว่านะ ไม่กี่ครั้งนี้ไม่กี่วันที่ผ่านมาเนี้ยคือหนูอ่ะ ดูแบบ YouTube แบบเพลินๆใช่ไหมคะแล้วแบบว่าสิ่งที่หนูจะชอบดูอ่ะตอนแรกเลยนะตอนแรกจะเป็นการแบบแล่ปลาทำซูชิอะไรอย่างงี้เพราะว่าช่วงนั้นแบบกำลังติดซูชิใช่ปะก็จะชอบดูคลิปเกี่ยวกับซูชิแล้ว YouTube ก็แบบจะว่าไงดี แสนรู้ใช่แสนรู้ก็เลยแบบ พอแบบแล่ปลาทำซูชิ ก็กลายเป็นคลิปตกปลาเพื่อมาแล่ปลาอะไรเงี้ยเขาจะแบบเอาคลิปแบบใหม่ๆขึ้นมาในฟีดเราเรื่อยๆเพราะเขาคิดว่าเราสนใจอะไรเงี้ยแล้วเราก็ยิ่งไปกดไลค์คลิปที่เขาแบบเอาขึ้นมาเพราะคิดว่าเราสนใจเยอะเรื่อยๆแล้วแบบคลิปอื่นๆมันก็งอกมาเรื่อยๆอะไรเงี้ยเอ้ยแต่มันก็ได้ผลนะสำหรับหนูแล้วพอจากคลิปซูชิมาเป็นคลิปตกปลาเพื่อแล่ปลาใช่ปะ พอหลังจากนั้นอะจากคลิปแบบตกปลาเพื่อแล่ปลามันกลายเป็นคลิปเลี้ยงปลาเพื่อตกปลาอะไรแบบเนี้ยซึ่งแบบพอมันเลี้ยงปลาเพื่อตกปลามันก็ย้อนกลับไปอีกแบบแต่ว่าคราวนี้ไม่ใช่แบบ ไม่ใช่เกี่ยวกับปลาแล้วนะแต่แบบมันเกี่ยวกับการเลี้ยงปลาเพราะแบบเรากดไลค์คลิปเลี้ยงปลาที่มันเอามาให้เรื่อยๆใช่ปะมันก็เริ่มเอาสัตว์อื่นมาแนะนำนำเสนอให้เราทุกคนแบบเอามาขายตรงอะว่าแบบมาดูเลี้ยงหมูเลี้ยงไก่คุณชอบดูคลิปเลี้ยงปลาใช่ไหมนี่เลยคุณน่าจะชอบคลิปเลี้ยงหมูเหมือนกันนะอะไรคุณชอบดูเลี้ยงหมูใช่ไหมเราขอนำเสนอนี่คลิปเลี้ยงไก่ให้คุณดูนะอะไรเงี้ยแล้วเราก็ดันชอบไงทุกคนผมว่าแบบมันเชิงสารคดีอะซึ่งมันแบบมันก็แบบมันดูเพลินอะใช่ไหมแล้วก็พอเป็นแบบนั้นอะ เราก็แบบไหลตามที่ YouTube มันให้มาเรื่อยๆก็แบบรู้สึกขอบคุณนะแต่ว่าอยู่ๆอะมันมีคลิปหนึ่งผมมาเพราะเราดูแบบคลิปเลี้ยงหมูเลี้ยงไก่อะไรอย่างงี้ใช่ปะมันก็เลยแบบฟาร์มไก่เราควรสนับสนุนหรือไม่อยู่ๆคลิปนี้มันก็เด้งขึ้นมาแล้วเป็นจุดเริ่มต้นของทุกอย่างคือแบบอุตสาหกรรมเกี่ยวกับแบบการแบบเพาะเลี้ยงพันธุ์สัตว์อะไรแบบเนี้ยมันถูกต้องแล้วหรืออะไรแบบเนี้ยคือแบบเฮ้ยมันคืออะไรน่าสนใจจังเลยพอเรากดเข้าไปดูปุ๊บเขาก็นำเสนอมาแบบหนูไม่ได้แบบหนูไม่แนะนำให้ทุกคนไปดูตามนะเพราะว่าหนูไม่ใช่แบบหนึ่งในอัลกอริทึม YouTube ที่มาหลอกขายตรงทุกคนต่อนะแต่ว่าแบบเล่าให้ฟังเฉยๆว่าในนั้นมันก็จะเป็นแบบคลิปการเลี้ยงไก่อะไรแบบเนี้ย ไก่อะในฟาร์มอะเพื่อที่จะแบบ <coughs> เพื่อที่จะผลิตอกไก่ให้ทุกคนกินจำนวน 10,000 ชิ้นต่อวันส่งไปยังห้างสรรพสินค้าเขาทำกันยังไงให้มันได้เยอะขนาดนี้หรือจริงๆแล้วเนื้อไก่ที่คุณกินเป็นเนื้อปลอมไม่ใช่จริงๆแล้วมันเกิดจากกระบวนการของฟาร์มเขาที่ทำให้แบบ มันเกิดการผลิตได้เร็วและสำหรับฟาร์มแบบไก่ที่เยอะขนาดนั้นมันจะอยู่ในฟาร์มแบบเล็กๆได้จริงหรอได้แต่แบบจะเป็นการแบบอัดกันของแบบสิ่งมีชีวิตอะไรเงี้ยแล้วเขาก็จะชอบเอารูปแบบกรงไก่มาให้ดูว่าจริงๆแล้วแบบไก่มันแบบอัดกันแบบอัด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 อะไรเงี้ยซึ่งแบบถูกเลี้ยงในด้วยพื้นที่ที่แบบว่าเพราะว่ามันแบบค่อนข้างจะเป็นพื้นที่ที่แคบไก่มันก็เลยจะเครียดด้วยเลยแบบเนี้ยดังนั้นก็เลยแบบพอไก่เครียดปุ๊บมันก็จะส่งผลอะไรอย่างนั้นอย่างนี้ให้แบบเนื้อไก่หรือว่าเวลาที่แบบพอไก่โตเต็มวัยแล้วไก่ก็จะแบบว่าถูกส่งไปยัง โรงเชือดต่อซึ่งพอจะส่งไปโรงเชือดอะไรแบบเนี้ยเขาขนส่งไก่กันยังไงให้แบบ1,000ต่อหนึ่งล็อตอะไรแบบเนี้ยซึ่งเขาก็เอารูปไก่ที่แบบโดนยัดในรถบรรทุกมาให้ดูซึ่งหนูแบบ <gasps> แล้วพอแบบเขาไปที่โรงเชือดใช่ปะหรือแบบแม้กระทั่งแบบว่าการเลี้ยงไก่อะแบบจริงๆไก่มันมีจะงอยปากใช่ปะซึ่งจะงอยไก่อะจะงอยปากไก่อะมันแหลมมากแบบถ้าสมมติใครไม่รู้สามารถซื้อเสื้อวันเกิดหนูมาดูได้นะคะอ่ะเราเล่นมันหมดพีไปแล้วแต่ว่าก็นั่นแหละคือไก่มันจะมีจะงอยปากด้วยใช่ปะพอแบบไก่มันเกิดความเครียดจากการที่อยู่ในที่แคบหรือว่าแบบจากการโดนอัดแบบนี้หลายๆแบบ ตลอดชีวิตตั้งแต่เกิดมา มันก็จะมีความเครียดสะสมแบบอาจจะไปจิกกับตัวข้างๆแบบตัวอื่นทำให้แบบเนื้อไก่เสียหายด้วยหรือว่าอะไรแบบเนี้ยพอแบบเป็นแผลก็ไม่ถูกอนามัยด้วยอะไรแบบเนี้ยเขาทำยังไงถึงแบบไม่ให้เกิดเหตุการณ์นั้นขึ้นเขาบอกว่าไก่ตั้งแต่แบบตอนเล็กๆอ่ะเขาจะแบบตัดจะงอยออกเลยแบบเนี้ยคือแบบมันเป็นแบบเรื่องที่น่ากลัวมากแบบหนูเห็นเขาแบบเอาลูกเจี๊ยบตัวเล็กๆแล้วก็แบบ จุ๊บเนี่ยแล้วก็แบบปล่อยน้องไปแล้วน้องก็ <laughs> หนูก็แบบเฮ้ยแต่แบบหนูก็ไม่หยุดดูนะ <laughs> หนูก็ไม่หยุดดูแบบก็มันว่างอะไรเงี้ยแล้วแบบพอเขาส่งไปที่โรงเชือดปุ๊บเขาก็แบบทำยังไงแบบวิธีการที่แบบ ทำให้น้องสลบไปก่อนจะเอาไปแล่เพื่อที่จะทำให้เขาแบบไม่เจ็บอะไรแบบเนี้ยก็จะแบบว่าเขาก็จะมีหลายวิธีการแบบสรรหาช่างสรรหามากอย่างเช่นแบบใช้ไฟฟ้าหรือไม่ก็จะเป็นแบบการฉีดสารอะไรต่างๆนานาอะไรแบบเนี้ยแต่ว่าในกระบวนการแบบมันไม่ได้ทำโดยมนุษย์มันแบบเพราะไม่มีใครอยากทำดังนั้นเขาก็เลยจะทำโดยการแบบเครื่องจักรแทนเพราะว่าประหยัด เขาเรียกว่าทรัพยากรคนด้วยแล้วก็ความรวดเร็วด้วยใช่ไหมแล้วพอเป็นแบบนั้นอ่ะคือคำว่าเครื่องจักรอ่ะมันแบบตรวจสอบแบบทุกอย่างไม่ได้ด้วยใช่ปะแล้วแบบบางทีถ้าสมมุติว่าเราจะแบบสมมตินะ เขาเรียกว่าอะไร stun ไก่ด้วยแบบว่าไฟฟ้าใช่ปะเราจี้ทีละตัวน้องก็จะแบบเราจะได้ confirm เลยว่าเออน้องอ่ะโดนช็อตปุ๊บแล้วน้องจะสลบไปเรียบร้อยแล้วก่อนเข้ากระบวนการต่อไปแต่พอเป็นเครื่องจักรอ่ะถ้าสมมติว่าแบบอยู่ๆสมมติว่าจะมีเครื่องใช่ปะพอเครื่องมาปุ๊บก็จะแบบ แอะแล้วน้องก็จะอย่างนี้ใช่ปะแต่ถ้าสมมติว่าไก่มันโยกหัวลงพอดีแบบ เนี่ย มันดูตลกแล้วแต่มันน่าเศร้ามากคือถ้าสมมติว่าเครื่องจักรมันแบบ เนี้ยแล้วแบบน้องหลบทันอะไรเงี้ยน้องก็จะเข้าสู่กระบวนการต่อไปโดยที่น้องไม่สลบพอน้องไม่สลบปุ๊บแบบ เอาละคือหนูจะไม่พูดนะแต่ทุกคนคงจะเดาภาพออกอะไรแบบเนี้ยหนูก็เลยแบบเฮ้ย <laughs> คือไม่อันนี้หนูเอามาเล่าให้ฟังเชิงสารคดีนะแต่ว่าก็ถือว่าเป็นความรู้แล้วกันมันถือเป็นความรู้คนกินข้าวเย็นไม่ถูกใจสิ่งนี้ขออภัยด้วยนะคะแบบ ขออภัยด้วยแต่ว่าก็นั่นแหละหนูจะเล่าให้ต่อจนจบ <laughs> จนจบ <laughs> เรากำลังนั่งฟังศาสตราจารย์อบรมวิจัยเรื่องไก่ครับต้องจด เรื่องของเรื่องคือจำได้ด้วยสุดยอด สุดยอดดูสนใจจริงๆไม่คือแบบหนูไม่ได้สนใจเลยขนาดนั้นแต่ว่าแบบมันติดอยู่ในหัวหนู ดังนั้นไม่ใช่ว่าหนูเอามาเผยแพร่ต่อแล้วแบบว่าทุกคนจำได้ต่อนะ <laughs> ใช่แล้วก็ ประมาณนั้นแหละดังนั้นหนูก็เลยแบบมันก็แบบมันไม่เชิงว่าจะ แบบเอาคลิป abuse animal มาให้ดูแต่ว่ามันก็แบบทำให้รู้ว่าเออจริงๆแล้วแบบในแบบเขาเรียกว่าอะไรอุตสาหกรรมมันก็มีอะไรแบบนี้อยู่อะไรแบบนี้ก็ได้ความรู้ด้วยนอกจากที่จะได้รู้ถึงความทรมานของน้องก็จะได้รู้ว่าแบบวิธีการต่างๆมันเป็นยังไงอะไรแบบนี้แต่ว่า Facebook เอ้ยไม่ใช่YouTube มันก็แสนรู้ขึ้นไปอีกว่าโอ้นี่ เด็กน้อยรู้ใช่ไหมว่าคลิปเนี้ยมันไม่ใช่คลิปธรรมดาทั่วไป ฉันนำมาเสนอคุณเนี่ยฉันไม่ได้เสนอคุณแค่คนเดียวฉันเสนอคนอีกเป็นร้อยเป็นล้านและอาจจะแบบแค่20ในล้านคนอะที่ดูจบเพราะเขาทนดูไม่จบอะไรแบบเนี้ยดังนั้นเด็กน้อยเธอทนดูคลิปนี้จบอย่างนั้นเหรอแสดงว่าเธออาจจะสนใจในศาสตร์อะไรแบบนี้ดังนั้นรับนี่ไปคลิปโรงเลี้ยงหมู <laughs> หนูก็แบบโอ้ คือตอนนั้นอะตอนตี 2ตี 3จำได้เลยแล้วแบบไม่หลับไม่นอนอะแล้วแบบมันมีแต่อะไรแบบนี้โผล่ขึ้นมาแต่ก็แบบ แต่ว่าหนูว่างไงหนูไม่ทำเลยนอนก็ไม่หลับตอนตี 2ตี 3อะเรายิ่งจะฟุ้งซ่านใช่ปะ ก็เลยแบบในเมื่อคนเสนอมาเราก็ไปดูหมูต่ออะไรแบบเนี้ยซึ่งการเลี้ยงหมูมันก็แบบ คือแบบคลิปแต่ละคลิปแบบมันไม่ใช่คลิปแบบการเลี้ยงหมู ตอนที่1การ เลี้ยงเบบี้หมูตอนที่2การแยกสายพันธุ์หมูมันไม่ใช่มันเอาเป็นมาคลิปแบบ1ชั่วโมงเต็มๆแล้วมันก็ให้ความรู้เกี่ยวกับว่าแบบอุตสาหกรรมการเลี้ยงหมูเนี่ยดังนั้นเราก็เลยแบบเลือกดูไม่ได้ว่าเราจะเลือกดูเฉพาะช่วงนี้ช่วงนี้อะไรเงี้ยซึ่งพอมันเลือกดูไม่ได้มันเสนอให้เราแบบเหมือนเป็นเซตแล้วแบบมันเป็นเนื้อเรื่องที่ต่อกันตั้งแต่หมูเกิดจนหมูตายอะไรแบบเนี้ยหนูก็เลยจำเป็นต้องดูจนจบ <laughs> เหมือนดูหนังเรื่องนึงเพราะมันเป็นสารคดีใช่ไหมก็แบบหนูก็เลยแบบเข้าใจแบบเข้าใจเลยอะ โดยเฉพาะตอนที่แบบ ตอนที่ขนส่งอะไรแบบนี้หนูไม่เจาะลึกแล้วแล้วกันเผื่อที่แบบ เว้นไว้บ้าง <laughs> หนูเล่าทุกอย่างเดี๋ยวมันจะเกินเวลานะคะแต่ว่าถ้าสมมติว่า ดูคนเปิดสัมมนาดีไหมสำหรับใครที่สนใจในลัทธิแห่งการ อุตสาหกรรมการเลี้ยงอุตสาหกรรมแต่มันก็เป็นเรื่องธรรมชาตินั่นแหละทุกคนอย่าแบบฟังแล้วอย่าเครียดนะหนูแค่เล่าให้ฟังเฉยๆว่าหนูไปดูเลยมาบ้างใช่แล้วแบบว่าคือ คือมันก็ประมาณนั้นแหละพอแบบหนูดูคลิปไก่จบ YouTube บอกน้อยคนที่จะดูจบเอาหมูไปดูไหมแล้วหนูก็โอเคแล้วแบบพอดูหมูต่อจนจบใช่ปะ มันก็แบบว่าเด็กนี่ อันนี้จะเป็น <laughs> อันสุดท้ายแล้วก่อนที่ไลฟ์จะจบถือว่ารักษาเวลาคือพอแบบมันเอาหมูมาให้หนูดูจนจบแล้วใช่ปะแบบเห็นว่าเฮ้ยไก่เองก็สนใจหมูเองก็สนใจดังนั้น หลักๆแล้วเองน่าจะสนใจใน สิ่งที่เรียกว่าอุตสาหกรรมการเลี้ยงสัตว์หรือเปล่าไม่ใช่แค่หมูไม่ใช่แค่ไก่ดังนั้นมันก็เลยแบบคลิปสุดท้ายที่หนูดูก่อนที่หนูจะไปนอนนะเพราะหนูแบบก็ดูจนแบบตาลาก็คือจะเอาคลิปแบบอุตสาหกรรมการเลี้ยงสัตว์ทั้งหมดมาแล้วในนั้นก็จะมีแบบนอกจากหมูนอกจากไก่นอกจากปลาด้วยนะนอกจากปลาที่หนูดูคลิปแรกก็จะมีแบบพวกแพะอะไรอย่างงี้พวกแบบ <coughs> พวกวัวอะไรอย่างงี้หนูก็แบบผ่านมาหมดแล้วพี่ผ่านมาหมดแล้วน้อง วัวแพะอะไรเงี้ยแบบหรือแบบจะเป็นเนื้อที่แบบมนุษย์ใช้กินอะไรแบบเนี้ยเฮ้ยคือพอหนูดูแล้วแบบว่า แล้วแบบ จริงๆตอนแรกมันก็ไม่ได้คิดอะไรแต่แบบมันดูเพื่อให้หลับไปอะไรแบบเนี้ยก็แต่ว่าพอมันตื่นมามันแบบมันก็เลยแบบภาพมันไม่ออกจากหัวทุกคน <laughs> ภาพมันไม่ออกจากหัวคือแบบวันต่อมานะแบบหนูตอนนั้นหนูเหมือนก็จะดูตอนป่วยด้วยมั้งแล้วก็แบบพอแม่เอาโจ๊กมาอะไรเงี้ยแล้วแบบมันมีแบบเขาเรียกว่าอะไรโจ๊กมันจะชอบมีหมูแบบหมูนิ่มป่ะหมูเขาเรียกว่าหมูอะไรหมูนิ่มป่ะ มันเป็นก้อนเป็นก้อนที่อยู่ในโจ๊กอ่ะมันแบบ คือหนูมองแล้วหนูเห็นภาพ <laughs> ช่วงนี้นะคะช่วงนี้ดังนั้นช่วงนี้หนูก็เลยแบบชั่วคราวเป็นแบบเป็นหนอนชั่วคราวนะคะช่วงนี้หนูจะกินแต่ใบแต่พืช <laughs> กินแต่หญ้าใช่ช่วงนี้ ดังนั้นก็เลยประมาณนะเอาหมูเด้งใช่หมูเด้ง เฮ้ยแต่แบบก็นั่นแหละหนูก็แบบบอกให้ฟังว่าช่วงนี้หนูเจออะไรก็ เพื่อที่จะเป็นเหตุผลในการ รองรับนะคะว่าช่วงนี้หนูกินผักจริงๆแล้วมันมีสาเหตุไม่ใช่ว่าอะไรไม่ใช่เพราะลดน้ำหนักไม่ใช่เพราะลดน้ำหนักแต่อย่างไรด้วยเพราะว่ากินผักยิ่งกินเยอะกว่าเดิมเพราะว่าแบบมันไม่อิ่ม <laughs> ใช่ <coughs> ภาพคลิปแล่ปลาแสนอร่อยหายไปหมดแล้วใช่ปะคือจุดเริ่มต้นอะมันแค่ซูชิแค่2ก้อนเว้ยมันคือการแบบทำซูชิแซลมอนอะคือแบบตอนแรกมันก็ไม่คิดเลยนะเพราะว่าแบบแซลมอนที่เขาเอามาเขาก็แบบไม่ได้แล่มาเป็นตัวใช่ปะแซลมอนแบบมันจะเหมือนเป็นก้อนแซลมอนแล้วก็แบบค่อยแบบชิบชิบแล้วก็วางบนข้าวแล้วแบบจากแซลมอนแบบ จากแล่แซลมอนที่เป็นลูกบากอะ กลายเป็นการแล่แซลมอนตั้งแต่เฉาะหัวเลยแบบเฮ้ย YouTube โหดไปไหม <laughs> โหดไปไหมแต่ประเด็นคือเราก็แบบว่าเราก็น่าจะโหดพอๆกับ YouTube ตรงที่แบบเราก็ไหลตามมันไปเรื่อยๆ <laughs> ใช่ เข้าวงการพี่มิงใช่แต่หนูแบบหนูก็ยังไม่ได้บอกพี่มิงเพราะว่าหนูอาจจะแบบแค่ชั่วครู่เพราะ YouTube <laughs> เพราะกำลังฝันร้ายอยู่นะคะ ซิกแพคต้องเข้าวงการเบเบ้นะเนี่ยพูดถึงซิกแพคเพราะว่าแบบถ้าสมมติว่าจะเสริมสร้างซิกแพคใช่ปะก็ต้องแบบกินเนื้อใช่ปะเนื้อแดงเนื้ออะไรแบบเนี้ยที่แบบเป็นเขาบอกว่า you are what you eat หนูเคยไปอ่านมา ถ้าสมมติว่าเราต้องการซิกแพคก็ต้องกินเนื้อในส่วนของแบบซิกแพคอะไรแบบนี้หนูก็แบบหนูก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันคืออะไรเพราะอันนี้ยังไม่ได้ไปหาข้อมูลนะคะเดี๋ยวหนูทำวิจัยต่อ <laughs> แต่ว่าก็นั่นแหละดังนั้นแบบ ก็คิดในเรื่องซิกแพคด้วยแต่ในขณะเดียวกันก็ เหมือนโดนตัดโปรตีนส่วนใหญ่ในชีวิตออกไปแล้ว <laughs> ใช่รู้สึกแบบย้อนแย้งย้อนแย้งมาก เฮ้ยแต่แบบ หนูแบบ มันสนุกอ่ะมันสนุกจริงๆการที่แบบได้ดูสารคดีนะ วันหลังถ้าแบบหนูไม่มีอะไรจะมาพูดในไลฟ์หนูจะเอามาหนูจะไปดูสารคดีแล้วมาเล่าให้ฟัง <laughs> จำได้ว่าตอนแรกมันยัง20กว่านาที30นาทีอยู่เลยนี่ <laughs> เวลาผ่านไปไวมากดูแบบ โอ้แล้วคนดูก็ไม่ลดลงเลยขอบคุณมากเลยนะคะที่ตั้งใจฟัง ตั้งใจฟัง ตั้งใจฟังหนูดูคลิปฆ่าไก่ <laughs> วิวัฒนาการการดู YouTube ใช่ <laughs> ตลกอ่ะ คือแบบ คือทุกคนต้องได้เห็นแบบหน้าจอ YouTube หนูจริงๆแต่ว่าแบบหนูเปิดให้ดูไม่ได้ <laughs> คือมันจะมีแต่ภาพแบบเนื้อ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 อะไรแบบเนี้ย <laughs> แล้วแบบ หรือว่าจริงๆแล้วการที่ YouTube แนะนำอะไรแบบนี้มาให้หนูอาจจะเพราะว่าหนูชอบดู ASMR ด้วยมั้งหมกบังใช่ที่เขาเรียกว่าหมกบังที่แบบชาวเกาหลีอะไรอย่างเงี้ยจะชอบแบบเอามากินโชว์ใช่ไหมคะแล้วแบบ มันจะชอบมีแบบเขาเรียกว่าอะไรอะ กินตอนที่มันยังดิบอ่ะเออใช่กินของแบบที่ตอนมันยังดิบอยู่อะไรเงี้ยหนูก็แบบYouTube ก็เลยเอามา mix and match ให้หนูเฉยเลย <laughs> ใช่ แล้วตอนนี้จำเธอเล่าติดหัวละ มันก็แบบมันก็ไม่ใช่เลยทุกคนคือมันเป็นแบบ ถ้ารับรู้จากการฟังอ่ะ มันก็ไม่ใช่อะไรเพราะว่ามันก็ถือว่าเป็นสัจธรรมของชีวิตมันเป็นเรื่องธรรมชาติที่ทุกคนก็รู้อยู่แล้วมันเกิดขึ้นในโลกใบนี้อะไรเงี้ยแต่ถ้าทุกคนได้เห็นภาพ <gasps> ถ้าทุกคนได้เห็นภาพเหมือนที่หนูเห็นนะคือโอ้ โอเค